คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินสวยๆนะครับเหนือที่ สาม ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวานะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบแปด เมตรนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินสวยๆนะครับเหนือที่ สาม ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวานะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบแปด เมตรนะครับยาว หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านปราสาทตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับเจ้าของ ขายยกแปลงนะครับเพียง ห้าแสนหกหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับเฉลี่ยแล้วก็จะตกไร่ละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ของเรานะครับ จะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับ เป็นถนนที่มีความกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับขนาด สอง ช่องจราจร รถยนต์สามารถสวนทางกันได้สบายๆมี คลองน้ำนะครับอยู่ด้านหน้านะครับสามารถที่จะสูบน้ำขึ้นมา ใช้จ่ายนะครับหมุนเวียนทำการเกษตรในแปลงที่ดินได้ มีบ้านสวนนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับสองหลังนะครับด้านนี้จะเป็นบ้านสวนนะครับมีสวน มะขามเทศนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น บ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับของเราเลยนะครับของเราจะอยู่ ห่างจากถนนลาดยางเส้นโนนสูงโนนไทยนะครับ มาประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับเลี้ยวเข้ามา ใกล้ๆกับบึงปราสาทนะครับเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ ถนนลาดยางหมายเลข หกศูนย์หนึ่งเก้า เส้นเชื่อมโนนสูงโนนไทยนะครับเข้ามาอีก ประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ถนนกว้างมากๆเลยนะครับถนนหน้าแปลงที่ดิน ลักษณะของดินนะครับจะเป็น ดินเหนียวนะครับ ขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับดินจะไม่พังทลาย แนวเขตที่ดินนะครับ จากบริเวณ แนวคันนานะครับที่มีต้นกระถินอยู่บริเวณนี้นะครับยาวตรงไป ทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับไปจนถึงแนวคันนาที่อยู่ ตรงกับรถของผมนะครับ หน้ากว้างทางทิศใต้นะครับสามสิบแปด เมตร ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับรูปแปลงที่ดิน คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเชื่อมไปยังตัวหมู่บ้านได้นะครับบ้านโนนขุนกันนะครับของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านปราสาทตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างอำเภอโนนสูงกับอำเภอโนนไทยนะครับระยะทางก็พอๆกันนะครับสิบสามกิโลเมตรไปโนนสูงและสิบสามกิโลเมตร ไปโนนไทยนะครับห่างจากตัวเมืองโคราช บริเวณ สี่แยกไฟแดงนะครับจอหออำเภอเมืองนะครับมาประมาณ สามสิบสามกิโลเมตรนะครับเหมาะสำหรับเก็บไว้ทำบ้านสวนได้นะครับทำบ้านสวนคล้ายๆกับของเพื่อนบ้านนะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ทำการเกษตร สวนอินทผลัมนะครับมะพร้าวนะครับมะขามเทศเพชรโนนไทยนะครับบริเวณนี้ปลูกได้นะครับ จะเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวดินดีดินไม่เค็มนะครับ คลองนะครับเป็นคลอง ระบายน้ำนะมาจาก ลำเชียงไกรนะครับมาจากบึงปราสาทด้วยนะครับ นี่นะฮะคลองค่อนข้างกว้างนะครับ ติดถนนคอนกรีตเลยนะครับหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับหน้ากว้างถึง สามสิบแปด เมตรเลย ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับไฟฟ้า ก็จะต้อง รองงบประมาณนะครับจากทางอบต.เมืองปราสาทนะครับเพื่อนบ้านบริเวณนี้นะครับนี่อยู่ใกล้ๆของเราเลย เป็นบ้านสวนสไตล์โมเดิร์นนะครับ เจ้าของก็จะมีรถยนต์นะครับอยู่หลายคันนะครับเจ้าของทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับระบบโซลาร์เซลล์นี่ต้องมาปรึกษาบ้านหลังนี้เลยนะฮะ รับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผลิตไฟฟ้าจาก โซลาร์เซลล์ อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเราเลยนะครับของเราก็สามารถมาทำบ้านสวน เลี้ยงปลานะครับ ทำได้เช่นเดียวกันนะครับด้านนี้ก็จะเป็นบ้านสวน จะเห็นเป็นรถแมคโครนะครับเป็นรถ ขุดดินนะฮะเป็นบ้านสวนที่ทางชาวบ้านนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยออกมาสร้างบ้านสวนนะครับบรรยากาศเงียบสงบบรรยากาศโล่งๆนะครับ หนีความวุ่นวายนะครับ มาพักอาศัยอยู่ที่ บ้านสวนเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ ของเราก็สามารถทำได้นะครับถนนเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับกว้างมากๆเลยนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้นะครับขายยกแปลงนะครับไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็จะเป็นเงินประมาณ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับเนื้อที่เกือบสี่ไร่นะครับสามไร่สามงาน ห้าสิบหกตารางวา ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับผมจะมีพิกัดตำแหน่งของแปลงที่ดินนะครับอยู่ใต้คลิปสามารถกดเข้าดูได้เลย ขับรถตาม จี พี เอส นะครับเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ หรือจะนัดหมายนะครับให้เรามาชี้แปลงที่ดินนะครับ นัดหมาย ล่วงหน้าประมาณหนึ่งวันนะครับ ต้องการดูโฉนดที่ดินนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับทาง ไลน์แอดนะครับ แอดภาคินเก้าเก้าเก้านะครับ แอด พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้านะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ